ช่วงสรรหามาเล่าในวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาพูดกันถึงหนึ่งหน่วยงานที่อยู่ในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแรงงานนะครับของห้าเสือแรงงานเลยเขาขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันในเรื่องของการให้สวัสดิการและก็เข้าไปให้ความปลอดภัยในการคุ้มครองแรงงานทั้งในไทยและต่างด้าวนะครับหน่วยงานนี้นั่นก็คือสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดบทบาทภารกิจและการเข้าไปให้ความรู้กับสถานประกอบการเพื่อให้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆไปในทิศทางเดียวกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณพนมพรชวนอุดมครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านสวัสดิการครับแน่นอนว่าในเรื่องของบทบาทและหน้าที่เราทำงานขับเคลื่อนกันเป็นภาพใหญ่ นะฮะสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของเราทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ครับภารกิจหลักๆของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้ใช้แรงงานนะครับทั้ง
ครับ
การตรวจสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามกฎหมายปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ
ครับ
คุ้มครองแรงงานนะครับแล้วก็ตรวจด้านความปลอดภัยนะครับว่า
อืม
สถานประกอบการจะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยนะครับมีการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานนะครับในเรื่องของสวัสดิการตามกฎหมายและก็สวัสดิการที่นอกเหนือจากกฎหมายนะครับ
ครับ อืม
และรวมถึงการส่งเสริมในเรื่องของมาตรฐานแรงงาน
ครับ
นะครับเพราะว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยจะเป็นหน่วยงานในการกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย
อ๋อครับผม
นะครับ คือตอนนี้เรากำลังทำมาตรฐานเพื่อจะให้ทัดเทียมกับ สากลระดับสากลนะครับว่าสถานประกอบการไหนที่สามารถทำมาตรฐานแรงงานไทยได้ก็จะได้รับตราสัญลักษณ์ไป
ครับ
เป็นเครื่องยืนยันว่า
อา
สถานประกอบการแห่งนี้ผ่านมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานการใช้แรงงานที่ดี
ครับ ครับ
นะครับ
เหมือนเป็นใบรับรองติดตัวไปเลยเพื่อที่เวลาที่เราเนี่ยไปทำงานต่างประเทศก็สามารถที่จะมีใบรับรองตรงนี้ยืนยันกับเขาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานตรงนี้ครับอ่าท่านสวัสดิการคือเรามีการเข้ามาทำกระบวนการยังไงบ้างคือทั้งไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอ่าต่างชาวต่างชาติที่เข้ามาเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้หรือเปล่าครับ
เอ่อทำได้หมดครับทำได้หมดเพียงแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขค่อนข้างเอ่อเยอะที่หนึ่งก็คือ
อืม ครับ
เอ่อคุณจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามมาตรฐานด้านคุ้มครองแรงงาน
อืม
นะครับด้านแรงงานสัมพันธ์ด้านความปลอดภัยในการทำงานด้านสวัสดิการ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันจะมีครบครบทุกด้าน
อืมการขับเคลื่อนการทำงานเราเห็นว่าได้ยินคำว่าห้าเสือแรงงานกันบ่อยๆมันมีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนถูกต้องไหมครับคือใครไปในด้านไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับ ใช่ คือคือภารกิจของกระทรวงแรงงานจะครอบคลุม
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่
อืม
เด็ก
ครับ
นะครับในสถานศึกษาเราก็จะเป็นหน่วยงานเราจะให้ความรู้นะครับ
ครับ
ทั้งในเรื่องของพัฒนาฝีมือแรงงานที่จะเข้าเข้าไปให้ความรู้นะครับประกันสังคมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็จะไปให้ความรู้ในเรื่องของการทำงานว่าถ้านักศึกษาจบออกไปแล้วจะต้องได้รับค่าจ้างเท่าไหร่จะต้องปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้อง
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีสิทธิด้านประกันสังคมในการดูแลนะครับหลังจากนั้นเมื่อพอเข้าทำงานปุ๊บนะครับเมื่อเข้าทำงานสวัสดิการก็จะไปดูไปคุ้มครองว่าในระหว่างการทำงานลูกจ้างได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม
ครับ อื้อฮือ
นะครับได้รับมาตรฐานที่สวัสดิการที่เหมาะสม
ครับ
นะครับแล้วก็ประกันสังคมก็จะไปดูว่าสิทธิการลาป่วยการนู่นการนี่นะครับที่เขาจะสามารถเบิกเบิกได้จากประกันสังคมนะครับรวมถึงการเจ็บป่วยรับอุบัติเหตุจากการทำงานด้วยนะครับ
อื ม ครับ อือฮึ ครับ
พอเสร็จสิ้นจากเลิกสัญญานะครับเราก็จะไปดูแลต่อนะครับในเรื่องของประกันสังคมก็จะดูแลเรื่องสิทธิ
ครับ อืม
สิทธิของของลูกจ้างต่อ
ครับ
สวัสดิการก็จะไปดูต่อว่าเมื่อเมื่อสัญญาเสร็จสิ้นลงแล้วเนี่ย
อา
คุณได้รับสิทธิตามกฎหมายไหมได้รับค่าชดเชยไหม
ครับ อืม
ได้รับอะไรค่าจ้างหรือเปล่านะครับซึ่งกระบวนการนี้มันจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
ครับ อ๋อ นะ ของกระทรวงแรงงาน คือต้องขับเคลื่อนเพื่อแรงงานจริง ๆ ด้วยนะครับจากที่ท่านสวัสดิการได้บอกไปเนี่ย
ใช่ใช่
ผมมองว่าในเรื่องของสวัสดิการและการคุ้มครองเนี่ย แรงงานไทยกับแรงงานต่างด้าว คือชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทย ใช้ข้อกฎหมายเดียวกันไหม หรือมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
กฎหมายคุ้มครองแรงงานเราไม่แบ่ง
ครับ
เราไม่แบ่งแยกนะครับ
อืม ครับ
นิยามคำว่าลูกจ้างก็คือผู้ที่ตกลงทำงานให้กับนายจ้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสัญชาติอะไร
ครับ อืม
เข้าเมืองผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายได้รับการคุ้มครองหมด
ครับ อ๋อ
ครับ
อย่างงั้นใช่ไหมครับอืม
ก็คือใช่ครับถึงแม้ว่าเขาจะหลบหนีเข้ามานะครับ
ครับ
ผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
แล้วนายจ้างก็แอบจ้าง
อา
นะครับพอถึงเวลาสมมุติว่าตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนะครับถูกจับกลุ่มเนี่ยลูกจ้างจะได้รับสิทธิตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้เลยนะคุณผู้ชม หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าการที่ลูกจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แอบทำหรือเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย แต่เวลาที่มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเนี่ย อะ ในเมื่อคุณไม่ได้มาทำปุ๊บ จะไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับการคุ้มครอง แต่ประเทศไทยของเรายังคงใจดี
เราเราคุ้มครองหมด
ในการมอบในเรื่องของข้อกฎหมายต่าง
ใช่ครับ
ๆ ที่ดูแลเข้าไปในส่วนของลูกจ้างเองด้วยแต่ว่าในเรื่องของโรงงานต่าง
ถูกครับ
ๆ เนี่ย เขาจะต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายที่ชัดเจนและถูกต้อง
ใช่ครับ
ถึงจะสามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ไปด้วยกับตัวลูกจ้างเองด้วย ถูกต้องไหมครับแบบนี้อืม
ใช่ครับเพื่อความสบายใจนายจ้างจะต้องขออนุญาต
ครับ อืม
สำนักงานจัดหางานจังหวัดในการขออนุญาตใช้แรงงานให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก็คือ
ครับ อืม ครับ อือฮึ
มีสิทธิเท่ากันหมดนะครับทำงานไม่เกินหกวันต่อสัปดาห์มีวันหยุด
ครับ อืม ครับ
มีวันลาวันลาป่วยได้สิทธิ์มีประกันสังคม
ครับ อืม อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นกฎกระทรวงที่ออกมาเลยไหมครับ
ทุกอย่าง
ที่ตัวสถานประกอบการเองจะต้อง
เป็นกฎหมายเลย
รับในเรื่องของกฎข้อกฎหมายเหล่านี้ไปปฏิบัติให้ถูกต้อง
เป็นกฎหมายเลย
อ๋อเป็นกฎหมายที่คุ้มครองควบคุมเลย
ใช่ใช่ ใช่กฎมันจะมีกฎหมายหลักแล้วก็จะมีกฎกระทรวงแยกย่อยออกไปอีกค่อนข้างเยอะ
อา ครับ ผมเห็นในในเรื่องของเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลต่างๆนะฮะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีในเรื่องของการปฏิบัติของสถานประกอบการที่จะต้องเข้าไปอิงในเรื่องของข้อกฎหมายแบบนี้ด้วยอย่างเช่นอายกตัวอย่างครับคุณผู้ชมในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสอ่าสภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆแรงงานเองที่ต้องไปทำงานกลางแจ้งหรือว่าแรงงานที่จะต้องเข้ามาทำงานอยู่ในโรงงานที่ปิดทึบนะฮะหรือว่าคนที่แออัดอยู่ในจำนวนเยอะๆแน่นอนอันตรายเสี่ยงต่อสุขภาพด้วยผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของอ่าสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองก็อาจจะต้องมีการเข้าไปดูแลแล้วก็กำกับแล้วก็ให้ความรู้กับสถานประกอบการเราเข้าไปดูแลยังไงบ้างครับเรื่องอย่างนี้
คือในเรื่องของจะมีกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับความร้อนนะครับที่เขากำหนดไว้ว่า
อืม ครับอืม
เขาจะแบ่งเป็นงานเบานะครับงานปานกลางแล้วก็งานหนัก
ครับ อืม
นะครับงานหนักก็เช่น การใช้กำลังในการเช่นทุบตึกอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คืองานหนักถ้างานเบาก็เป็นงานออฟฟิศนะครับงานออฟฟิศเนี่ยกฎหมายก็กำหนดว่าอุณหภูมิต้องไม่เกินสามสิบ
ครับ อืม ครับ
นะครับงานปานกลางก็ไม่เกินสามสิบสอง
โอ้ครับ
นะครับ งานหนักไม่เกินสามสิบสี่
อือฮึ
นะครับถ้านายจ้างไม่สามารถควบคุมได้นายจ้างก็ต้องจัด จัดสภาพแวดล้อมนะครับให้ให้อุณหภูมิมันได้ตามนี้
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะควบคุมได้อีกนายจ้างต้องจัดอุปกรณ์ป้องกันให้กับลูกจ้าง
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คือคือหลักการ
แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยตัวลูกจ้างเองก็ควรที่จะต้องมีความรู้สิผมมองว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวลูกจ้างเองนะคุณผู้ชมกับการที่เราจะได้รับการดูแลนะฮะจากตัวนายจ้างเองเราจะต้องมีความรู้เบื้องต้นด้วยว่า
ใช่
เราสามารถที่จะทำงานอยู่ในสถาสภาวะการยังไงกันบ้างหรือว่าตอนนี้เรากำลังไม่ได้รับความชอบธรรมหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการดูแลลูกจ้าง ในเรื่องของอาความรู้ตรงนี้เนี่ยทางด้านของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีการเข้าไปให้ความรู้กับตัวลูกจ้างมากน้อยขนาดไหน
คือเราเราเข้าไปตรวจสถานประกอบกิจการนะครับพอเราเข้าไปตรวจเนี่ยเราจะสัมผัสได้โดยตัวเราเอง
อืม ครับ ครับผม
นะครับว่าร้อนหรือไม่ร้อน
อ๋อเราจะรู้เลย
ถ้าเราร้อนปุ๊บเราก็จะถามนายจ้างว่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิไหม
ครับ
นะครับถ้าตรวจวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ยมันเกินไหมถ้าเกินแล้วคุณมีระบบอะไรที่จัดการกับความร้อนตรงนี้นะครับหลายๆบริษัทเนี่ย
อือฮึ ครับ
ที่มีมาตรฐานปัจจุบันจะเห็นได้ว่า
ครับ
เรื่องความร้อนแทบจะไม่มีนะครับเขาจะใช้ระบบระบาย
อืม ครับ ครับ
ระบายความร้อนหมดแต่ปัญหามันจะอยู่ที่ ลูกจ้างที่ทำงานกลางแจ้ง
ครับ
นะครับเช่นคนงานก่อสร้างนะครับที่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
จำเป็นจะต้องออกไปทำงานกลางแจ้งมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะนายจ้างก็ต้องจัดหาอุปกรณ์นะครับจัดหา
ครับ อืม ครับ
หลายๆอย่างเช่นน้ำดื่มอะไรนู่นนี่นั่นใช่
น้ำดื่มผ้าเย็นอะไรที่จะสามารถที่จะช่วยให้ตัวลูกจ้างเนี่ยได้ทำงานแบบสบายอกสบายใจและสุขภาพก็คือไม่เสียด้วย
ใช่ ใช่ครับคือคือเขาต้องเขาต้องจัดให้ได้ถ้าเขาจัดไม่ได้นี่ก็
อืม ครับ
เอ่อก็เป็นเราก็ต้องมีหน้าที่ในการดำเนินการนะครับในการสั่งให้ปฏิบัติให้ถูกต้อง
ครับ อืมครับผมอย่างงี้เนี่ย
นะครับ
อย่างที่ท่านสวัสดิการได้บอกมา คือแสดงว่าหน่วยงานของเราเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเข้าไปตรวจสถานประกอบการ เรามีการเข้าไปตรวจ เข้าไปพูดคุย เข้าไปให้ความรู้ก่อนที่จะบังคับใช้กฎหมายมากน้อยขนาดไหนครับ
คือคือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บแล้วจะบังคับเลย
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะเอาเฉพาะกฎหมายอย่างเช่นกฎหมายคุ้มครองแรงงานนี้นะครับมันจะมีกฎกระทรวงเอ่อยี่สิบเอ็ดฉบับ
อา ครับ
ซึ่งมันเยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็กฎหมายความปลอดภัยนี้ก็มีถึงสิบเก้าฉบับ
ครับ
นะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีประกาศเรื่องของกฎกระทรวงฉบับที่สิบห้านะครับในการดูแลลูกจ้างงานบ้านออกมา
ครับ อืม
คือมันค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วสถานประกอบการหลายๆแห่งเนี่ยขนาดตัวเจ้าหน้าที่เองเป็นผู้ใช้แรงผู้ผู้ใช้กฎหมายนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ยังจะต้องศึกษาตลอดเพราะฉะนั้นนายจ้างลูกจ้างเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่ต้องรู้
ครับ ครับ
กฎหมายเหล่านี้นะครับพนักงานตรวจแรงงานที่มีหน้าที่ออกไปตรวจสถานประกอบกิจการต่างๆเนี่ยก็จะมีหน้าที่เข้าไปแนะนำไปตรวจสอบว่าตรงไหนที่เขาทำผิดก็ไปแนะนำก่อน
อือฮึ ครับ
ถ้าแนะนำแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ปฏิบัติตามนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะออกคำสั่งให้ปฏิบัตินะครับถ้านายจ้างไม่ปฏิบัติเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินคดีอาญานะครับ
อืม ครับ แสดงว่าทั้งสองฝั่งเลย สองฝ่าย คือตัวผู้ประกอบการและตัวแรงงานจะต้องรู้ข้อมูลเดียวกัน
ใช่
ทั้งคู่ด้วย เพื่อที่จะขับเคลื่อนการทำงานให้มันไม่ได้ไป
ใช่
อ่า เขาเรียกว่าผิดพลาดหรือถูกบังคับใช้กฎหมายแบบนี้
ใช่ครับผมยกยกตัวอย่างครับเช่น
ครับ
ถ้าเกิดการประสบอันตรายในสถานประกอบกิจการเนี่ย
ครับผม
กฎหมายเขียนว่านายจ้างต้องแจ้งพนักงานตรวจความปลอดภัยภายในเจ็ดวัน
อา ครับ
นะครับมีหลายที่ครับแจ้งช้าก็ถูกถูกปรับ
อือฮึ
ห้าหมื่น อย่างเงี้ย
ต้องถูกด้วย ถูกปรับด้วยนะคุณผู้ชม
<laughs> ถูกปรับใช่ครับ
คืออาจจะอาจจะเครื่องจักรไปโดนนู่นนี่นั่น
หลักหมื่นนะครับ
แต่เอาไปรักษาแล้วแต่ไม่แจ้ง
ใช่ครับลืมแจ้งบางทีลืมแจ้งแจ้งแต่ประกันสังคมไม่แจ้งพนักงานตรวจความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีความผิด
ลืมแจ้ง ครับ โอ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
้
อย่างเงี้ยคือเราต้องไปบอกเขาไงครับไปบอกเขารู้ว่ามันมีกฎหมายตรงนี้ออกมานะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นต้องรีบแจ้งเราเพราะเนื่องมาจากว่าพนักงานตรวจความปลอดภัยของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีอยู่หกคนนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ หก คนเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ที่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 ไปตรวจนะครับค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
นะครับค่อนข้างน้อย
ก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของเสียงนะฮะ ที่จะแบบสะท้อนกลับมายังหน่วยงาน เพื่อที่จะได้รับการคุ้มครองดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ท่านสวัสดิการครับ เราพูดถึงในเรื่องของแรงงานในจังหวัดของเรานิดนึง สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คือแรงงานของเราอยู่ใน อ่า โรงงานประเภทไหน การทำงานประเภทไหน แบ่งสรรปันส่วนยังไงบ้างครับ ประมาณคร่าว
คือครับคือในสนามในจังหวัดพิษณุโลกนี่มีประชากรอยู่ประมาณ แปดแสน คนนะครับเป็นลูกจ้างที่อยู่ในระบบนะครับก็คือขึ้นทะเบียนประกันสังคมอยู่ในโรงงานนะครับประมาณ
ๆครับ อืม ครับ ครับ
ห้าหมื่นหกพั
อืม ห้าหมื่นหกพันคน
น นะครับห้าหมื่นหกพัน นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นนอกระบบอีกประมาณ สามแสน
ครับ
นะครับ สามแสน เนี่ยนอกระบบในการเกษตรเนี่ย สองแสน นอกระบบที่นอกเกษตรนี่แสนหนึ่งประมาณแสนกว่าคน
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ ที่เราจะต้องดูแลนี้ก็ประมาณแสนหกเอ้ยสามแสนหก
ครับ
นะครับประมาณสามแสนหก
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะ
ค่อนข้างเยอะเยอะมากครับ
ก็จะแบ่งเป็นแรงงานที่อยู่ในภาคการเกษตร ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมก็มี
ใช่ ใช่ครับ
แล้วอย่างที่อ่าท่านได้บอกไปในเรื่องของงานบ้านงานเรือน แรงงานตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่คือคือเราจะดูแลผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับ
อืม ครับ
งานเกษตรนะครับแล้วก็งานบ้านลูกจ้างงานบ้านที่นายจ้างไม่ได้ประกอบธุรกิจ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับก็คือเป็นบ้านทั่วไป
ครับ อา เป็นบ้านบ้านที่แบบว่าเราเป็นบ้านบุคคลธรรมดานี่แหละครับอืม
เหมือนเหมือนเราบ้านเราครับ ใช่ใช่ครับ แล้วคราวนี้เราไปจ้างคนรับใช้มาหนึ่งคน
ครับ
เราตอนนี้เรามีกฎหมายคุ้มครองเขานะครับว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจะจ้างได้ตามตามสะดวกนะจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วย
ครับ คือหลาย ๆคนอาจจะตั้ง
ถือว่าเราเป็นนายจ้าง
ตั้งในเรื่องของเงินเดือนมาสักหนึ่ง หนึ่ง เขาเรียกว่า หนึ่ง อัตรา แล้วก็แบบอยากจะจ้างคน อา ใช้คำง่าย ๆ คือคนรับใช้นี่แหละมาอยู่ดูแลบ้าน
ครับ
ทำความสะอาดบ้าน ทำได้หมดหรือเปล่าครับ คืออันนี้คือยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ทราบนะอืม
สมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยเราจะจ้างคนรับใช้สามพัน
ครับ
อ่าสามพันสองพันกินอยู่กับฉัน
ไหวไหม หมายถึงไหวไหม
อ่า
ถ้าไหวมาอยู่กับฉันอา
ใช่อ่าใช่แต่เมื่อวานนี้กฎกระทรวงเพิ่งออกมา
ครับ ครับ
ต้องถืออัตราค่าจ้างขั้นต่ำด้วย
อ๋อ มีอัตราขั้นต่ำอีกนะคุณผู้ชม
ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าได้ต้องได้วันละสามร้อยสี่สิบห้าบาท
อุ๊ย อันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ดีในเรื่องของการที่ตัวลูกจ้างเองเนี่ย เขาก็เวลาที่เขาจะทำงานเนี่ย เขาก็คงตั้งใจทำงานแหละ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่
ใช่
เพื่อที่จะทำให้ผู้ประกอบการเองพึงพอใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องได้คือ
ใช่
ในส่วนของอัตราค่าจ้างที่สมเหตุสมผล ถูกต้องไหมครับ
ถูกถูกครับ
เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ คืออย่างที่ท่านสวัสดิการบอก ภาคการเกษตร โรงงานอุตสาหกรรม ถึงแม้แต่จะเป็นบ้านเรือนตามบุคคลธรรมดาที่แบบว่ามีบ้านอยากจะจ้างเขามาทำความสะอาด ทุกคนต้องได้รับสิทธิสวัสดิการและการคุ้มครองที่เหมือน ๆ กัน แต่มันอาจจะต้องมีการแตกต่างกัน มีความแตกต่างกัน
ใช่
มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ในเรื่องของภาคการเกษตรบ้าง
เอ่อ ถ้าการเกษตรเนี่ยเราจะคุ้มครองเฉพาะบาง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 กรณีนะครับ
อืม อืม ครับ
เราไม่ได้คุ้มครองทั้งหมดเออเกษตรเนี่ยมันมีสองเกษตรนะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นเกษตรทั้งปี
ครับ
อันนี้คุ้มครองตามกฎหมายทุกอย่างทุกอย่างหมดเลย
อาครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเกษตรชั่วคราวเนี่ยเราจะคุ้มครองเฉพาะบางเรื่องในเรื่องของค่าจ้างอะไรพวกนี้ที่ที่ตามที่ตกลงกัน
อืม ครับ ครับผม
นะครับ ในส่วนของผู้รับงานไปทำที่บ้านเราก็จะคุ้มครองในเรื่องของค่าจ้างตามข้อตกลง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
อืม
นะครับในส่วนของลูกจ้างงานบ้าน
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้ก็คุ้มครองในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำนะครับเรื่องของการลาป่วย
ครับ อา
นะครับการลาคลอด
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของห้ามจ้างห้ามเลิกจ้างเพราะเหตุที่เขาเขาตั้งครรภ์
อ๋อ หลาย ๆคนอาจจะมองในเรื่องของ
นะครับ
พอเขาตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วอ่า
ใช่
การทำงานก็ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าไปพักงานก่อนไหมไปนู่นนี่นั่น
อ่าก็ก็จะเป็นลักษณะนั้นถูก
แล้วเปลี่ยนแรงงานมา ตรงนี้คือไม่ได้
อ่าตอนตอนนี้ลูกจ้างงานบ้านทำไม่ได้แล้วแต่ก่อนลูกจ้างงานบ้านจะเป็นลูกจ้างที่ไม่ค่อยได้รับความดูแล
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราเราเห็นว่าเป็นระหว่างบุคคลจ้างกันเองแต่ตอนนี้กฎหมายลงลึกไปนะว่าเอ้ยต้องคุ้มครองเขาด้วย
ครับ อื
นะครับเพราะเขาเขาทำงานเป็นคนที่น่าสงสารนะครับ
ม ครับๆถูกต้อง
เพราะทำงานแทบไม่มีเวลาเลยถูกไหม ไม่รู้ค่ำมืดดึกดื่นนะถ้า
ครับ
ถ้านายใช้คุณต้องรีบทำ
คุณก็ต้องรีบทำนะฮะแล้วก็รีบปฏิบัติตาม
<laughs>
อย่างวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยนะ ที่เราได้มาพูดคุย แล้วผมมองว่าสิ่งหนึ่งเลยที่จะเป็นประโยชน์มากๆกับคุณผู้ชมนะครับ คือคนที่เป็นแรงงานจริงๆ เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราไม่มีความรู้ในส่วนตรงนี้เลยอ่ะ ใครจะท้าให้เราทำอะไรหรือว่าปฏิบัติกับเรายังไงก็ได้ แต่อีกหนึ่งองค์ความรู้ถ้ามันมาอยู่ในตัวของเรา และเราเป็นแรงงานเนี่ย เราสามารถที่จะมีข้อโต้แย้งหรือแม้แต่ที่เราจะเข้าไปหาหน่วยงานที่เขาดูแลรับผิดชอบ และเข้ามาดูแลคุ้มครองตัวเราเองได้
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ อย่างนี้เลย แต่ในส่วนของแรงงานต่างด้าว อันนี้ผมต้องถามก่อน แน่นอนว่าในส่วนของแรงงานต่างด้าวเองเนี่ย ในเรื่องของภาษาก็แล้วแต่ในเรื่องของการดูแลหรือว่าการเข้าไปทำงานในสถานประกอบการก็อาจจะไม่ได้รับในเรื่องของข้อมูลเหล่านี้ ถึงแม้ว่าแน่นอนว่าในในเรื่องของประเทศต้นทาง พอเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีการฝึกอบรม อบรมกันสักแบบไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับ ที่จะให้ได้ทราบถึงกลไกกระบวนการและการดูแลคุ้มครองที่ถ้าเราเข้ามาในประเทศไทยเขาจะได้รับความเป็นธรรมยังไงกันบ้าง ผมอยากให้ท่านสวัสดิการเนี่ยพูดไปถึงแรงงานต่างด้าวสักนิดนึงว่าเขาจะได้รับการดูแลยังไง ถ้าเขาเข้ามาในประเทศไทยของเรา
ครับคือคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยพอเข้ามาทำงานในสถานประกอบการที่ในในภายในจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
คือปัญหาหนึ่งที่ที่เรา
อืม
รู้ก็คือเขาจะไม่เข้าใจภาษาใช่ไหมฮะเราก็พยายามแก้ไขโดยการออก
ครับ
เอ่อเอกสารต่างๆนะครับที่เป็นสรุปย่อกฎหมายสิทธิ
ครับ อา ครับ
สิทธิสั้นๆเข้าใจง่ายเป็นภาษาเอ่อภาษาของ
อา เมียนมา
อ่า
ภาษาลาวภาษาอะไรก็แล้วแต่ครับผม
ภาษาพระทองเมนใช่ครับ สามสามประเทศนี้ครับเราเราจะมีเอกสารไว้ไว้ครบนะครับ
ครับ ครับ
และเราก็พยายาม ชี้แจงให้เขาเข้าใจ หลังจากนั้นเราก็จะพยายามไปตรวจเยี่ยมนะครับเราก็จะประสานความร่วมมือกับสำนักงานจัดหางานเพื่อไปตรวจเยี่ยมคนงานเหล่านี้
ครับ อืม ครับ ครับ
เวลาเราไปตรวจสถานประกอบการเราก็ขอไปพูดคุย
ครับ
นะครับเพราะเขาเวลาเขามาอยู่ในนั้นเขาจะพูดได้
อาครับผม
เขาจะพูดเขาจะสื่อสารได้บ้างนะครับ
ครับ
เราก็จะพยายามถามเขาจากความเป็นอยู่นะครับทำงานกี่ชั่วโมงได้ครับค่าจ้างเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือถามไปเรื่อยๆนะครับพอพอเรารู้ว่าเอ้ยมันมันไม่ถูกนะเราก็จะมาแจ้งนายจ้างว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเหมือนลูกจ้างคนไทยด้วย
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับผม
นะครับ
ถ้าสวัสดิการอย่างงี้ในเรื่องของเสียงที่เขาสะท้อนมาจากที่เราเนี่ยเอาเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วก็ไปพูดคุยไปถามสารทุกข์สุขดิบของเขาเนี่ย มักจะมาในรูปแบบไหนที่สะท้อนถึงปัญหามาถึงกรมของเราหรือสวัสดิการของเราบ้าง
คือไปเวลาเราไปพูดคุยเนี่ย
ครับ
คือคนที่ปฏิบัติถูกต้องเขาจะให้ความร่วมมือหมด
ครับผม อา
ทั้งนายจ้างทั้งคนงานต่างด้าวเขาคุยกับเราได้หมดเพราะเขาถูกต้อง
ครับผม คือเขาอยากจะเดินมาคุยเลยด้วยซ้ำ
<laughs> ใช่
เพราะว่า หนึ่ง เขาอาจจะมีการนำเข้าแรงงานอย่างถูกกฎหมายแน่นอน
ใช่
มีการมาทำเป็นใบชมพูใบอะไรที่มันเป็นการที่จะ รับแรงงานต่างด้าวนั้นเข้ามาอยู่ในการดูแลของเรา ถูกต้องมีการต่อสัญญาในทุกๆปี
ใช่ ใช่
อันนี้เขากล้าได้อยู่แล้วที่จะมาพูดกับเรา
ใช่ ถูกครับ
แล้วก็ตัวแรงงานเองที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเขาจะไม่หลบซ่อน
ถูกครับ
ก็คือเขาเขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอน
ถูกครับ
แต่ก็อาจจะมีใช่ไหมฮะผมคิดว่าอาจก็อาจจะมีในส่วนน้อยที่หลบหนีหลบซ่อนเข้ามาอย่างผิดกฎหมายที่เข้ามาพูดคุย
ใช่ครับ มีมีครับมี ก็ก็จะมีประเภทที่ว่าทำงานเกินเวลานะครับ
อืม ครับ
โอ ที จ่ายไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
นายจ้างหลายรายก็จะพยายามจ่าย โอ ที หนึ่งเท่า
ครับ
ปกติมันต้อง หนึ่งจุดห้า เท่าถูกไหมก็จะจ่ายหนึ่งเท่าบ้างนะครับทำให้ทำงานเกินบ้าง
อาหนึ่งจุดห้าเท่า ครับ
นะครับเพราะเขาไม่มีปากมีเสียง
ครับ อื
<laughs> สั่งให้ทำอะไรก็ทำนะครับลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเข้าข่ายนะครับมันจะเข้าข่ายเป็นเรื่องของการใช้แรงงานบังคับด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเลยนะเพราะฉะนั้นนาย้จ้างต้องระมัดระวังนะครับเวลาใช้แรงงานเนี่ยคือการทำ
ม ครับผม ครับอืม โอ
โอ ที เนี่ยกฎหมายเขียนว่าจะต้องได้รับความยินยอม
ครับ
นะครับนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานเกินเนี่ยนายจ้างต้องขออนุญาตจากลูกจ้างก่อน
ครับผม
นะครับถ้าลูกจ้างยินยอมปุ๊บถึงจะทำได้
อา
นะครับแต่ถ้านายจ้างไปบอกให้เขาทำแล้วมีเจตนาที่จะไม่จ่ายเงินให้เขาเนี่ย
ครับ อา
มันกลับกลายเป็นว่าเข้าข่ายแรงงานบังคับเงี้ยครับ
ครับผม อย่างงี้มันต้องมีการทำลายลักษณ์อักษรชัดเจนไหมครับว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ อ่า สถานประกอบการหรือว่าตัวนายจ้างเองเนี่ยไปทำข้อตกลงว่า อา เดี๋ยวมันจะมีงานชิ้นหนึ่งนะ เราทำได้ไหม เงินเท่านี้เราให้นู่นนี่นั่น มันต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ชี้แจงไว้ไหม?
มีเป็นหนังสือแต่ต้องเป็นข่าวๆไปนะ
ครับอืม
จะมาจะมาตกลงกันล่วงหน้าว่าปีนี้ทั้งปีน่ะคุณต้องทำ โอ ที ทั้งปีเลยอย่างเงี้ยผิดกฎหมาย
ครับ ผิดกฎหมายเหมือนกัน
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าจะมีงานเข้านะฮะเดือนหน้าเราจะมีออเดอร์เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ตกลงลูกจ้างว่าจะทำไหมถ้าทำก็ตกลงกันว่าทำวันนี้ถึงวันนี้นะ
ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยได้
ครับ แล้วก็ในเรื่องของการเลิกจ้าง หน่วยงานของเราเองก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่
ในการที่จะเข้าไปคุ้มครองแรงงานเอง บางทีแรงงานอาจจะถูก อ่า ให้ออกโดยที่ไม่จ่ายเงินค่านู่นค่านี่ อันนี้เนี่ยตัวลูกจ้างเองสามารถมาร้องเรียนกับสวัสดิการได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
เราเข้าไปดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ลูกจ้างนี่สามารถมายื่นคำร้องได้ที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับถ้าไม่สะดวกสามารถที่จะร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้
ครับ ครับ
นะครับเรามีระบบออนไลน์หรือหรือถ้าไม่สะดวกอีกนะครับก็สามารถโทรศัพท์มาและเราจะมีหน่วยออกไปบริการรับคำร้องถึงที่นะครับไปชี้แจงกฎหมายให้ทราบด้วย
ครับ อื มครับผม ครับ
นะครับในในเรื่องของ การเลิกจ้างนะครับ
ครับ
หากเลิกจ้างแล้วเนี่ย สอบสวนข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนะครับและนายจ้างไม่จ่ายนะครับเจ้าที่จะมีคำสั่งให้
ครับ อา
นายจ้างชำระเงินถ้าไม่ชำระเงินนะครับลูกจ้างก็มีสิทธิ์มายื่นคำขอกองทุนสงเคราะห์
ครับ อืม ครับผม
กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนี่ก็จะช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อน
ครับ
นะครับโดยจ่ายเงินบางส่วนให้กับลูกจ้างเพื่อเยียวยาไปก่อน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มันเหมือนกับเปลี่ยนหนี้
อา
เปลี่ยนหนี้จากลูกจ้างมาเป็นของเจ้าหน้าที่แล้วคราวนี้เจ้าหน้าที่จะไปตามบังคับคดีจากนายจ้าง
ครับ อืม นะฮะอย่างบางเคสเนี่ยครับท่านสวัสดิการ
<laughs> บางส่วน
มันมีไหมที่ตัวนายจ้างเองเนี่ย พอบังคับให้ทุ อ่า ลูกจ้างคนนี้เนี่ยออกไปทำงานที่อื่นนู่นนี่นั่นไล่ออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วไม่จ้างหรือไม่จ่ายเงิน ที่ปกติเขาต้องได้รับ แล้วมีการข่มขู่ด้วย ถ้าเอาไปฟ้องเอาไปบอกกับหน่วยงาน คือจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ดูแลเรื่องความปลอดภัยเขาด้วยไหมตรงนี้ อืม
เอ่อในเรื่องของบางทีการข่มขู่เนี่ยเวลาเราไปแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาต้องดูว่าข่มขู่เรื่องอะไร
ครับอืม อาครับผม
ถ้าข่มขู่เรื่องทำร้ายร่างกายอ่าอันนี้ได้
อืม อันนี้ได้
อ่าแต่ถ้าข่มขู่ว่าจะไปจะไปฟ้องจะฟ้องเรียกความค่าเสียหายอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ไม่ถือเป็นการข่มขู่นะเป็นการแจ้งว่าจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายมันทำได้
อืม ครับ อา ครับ ครับผม
นะครับ เอ่อในเรื่องของการคุ้มครองเนี่ยเราจะคุ้มครองในเรื่องของสิทธิ
ครับอืม
นะครับส่วนในเรื่องของส่วนบุคคลเนี่ยเราเราไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นลูกจ้างก็ต้องไปแจ้งที่พนักงานสอบสวน
ครับ อืม คือมันมีหลายหน่วยงาน
ครับ
เนาะที่เขาจะคอยดูแลและให้ความเป็นธรรมกับเรานะคุณผู้ชม อย่างในส่วนของการที่เราไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องในฐานะที่เราเป็นลูกจ้าง หรือว่านายจ้างเองก็แล้วแต่หน่วยงานนี้ถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญในการขับเคลื่อน
อืม
ในเรื่องความปลอดภัยไปหาคุณตำรวจเนาะเพื่อที่จะลงทะเบียนลงบันทึกประจำวันอะไรเพื่อที่จะเอามาประกอบกับเอกสารหลายๆเอกสารก็ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อเดี๋ยว อืม ครับ คือคือมันจะมีบางกรณีเท่านั้นที่ที่ที่เราสามารถช่วยเหลือได้
ครับผม อืม
ในเรื่องของการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอย่างเช่นเด็กที่ถูกค้ามนุษย์เนี่ย
ครับอืม ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของการค้างจ่ายค่าจ้างอะไรด้วยเนี่ย
อืม
ทีมสหวิชาชีพเมื่อเข้าไปสอบแล้วเนี่ยเราก็จะติดตามเรื่องเงินเรื่องอะไรให้เขาและตัวเขาเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองก็คือจะจะไปอยู่ในในสถานที่ที่ปลอดภัย
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ได้รับความคุ้มครองแต่ถ้าเป็นลูกจ้างอื่นๆน่ะ
ครับ อืม
จะไม่มีจะไม่มีกรณีคุ้มครองแบบนี้ไงฮะ
ครับ นะฮะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เรามาอยู่กับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อยากให้ท่านนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยฝากไปถึงผู้ประกอบการนะฮะ หรือว่าในส่วนของลูกจ้างเอง ให้เขาปฏิบัติตามกฎหมายที่ถูกต้องและชัดเจน และตอนนี้คือมีกฎกระทรวงมากมายที่เราจะต้องมาศึกษาพร้อมกันร่วมกันด้วย เพื่อที่จะทำให้การจ้างแรงงานเนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น และช่วยกันพัฒนาศักยภาพของแรงงานให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยครับ เชิญครับ
ครับก็คือสถานประกอบกิจการนี่นะครับในกิจการของนายจ้างเนี่ยจะไม่สามารถที่จะก้าวหน้าหรือเติบโตได้นะครับถ้าขาดปัจจัยสำคัญก็คือลูกจ้างนะครับลูกจ้างเหล่านี้นะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว <laughs> ว่าเป็นลูกจ้างก็คือมีสถานะเหมือนลูกคนหนึ่งของเรานะครับและเราต้องดูแลเขาในเรื่องของค่าจ้างที่เป็นธรรมนะครับค่าจ้างที่เป็นธรรมก็ง่ายนิดเดียวครับก็คือค่าจ้างตามขั้นต่ำอย่างน้อยอย่าต่ำกว่าขั้นต่ำนะครับสองนะครับในเรื่องของสภาพการจ้างนะครับที่ให้มีความมั่นคงเหมือนเราทำงานนะครับถ้าเราทำงานแล้วเรามองเห็นว่าอนาคตเราจะไปอย่างไงเนี่ยเราจะทำงานให้กับองค์กรเต็มที่นะครับเหมือนเหมือนถ้าเป็นข้าราชการก็จะรู้ว่าทำได้ถึงเกษียณนะครับบางบริษัทเอกชนเดี๋ยวนี้นะครับเขาก็จะขีดเส้นว่าลูกจ้างสามารถทำได้ถึงเกษียณ
อืม อืม
นะครับเหล่านี้จะทำให้ลูกจ้างรู้สึกว่าจะต้อง active นะครับทำเพิ่มประสิทธิภาพให้กับนายจ้างนะครับ และและอันดับต่อมาคือสวัสดิการที่เหมาะสมนะครับสวัสดิการเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับที่ลูกจ้างเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าจะอยากจะได้ค่าจ้างที่สูงอย่างเดียวนะครับสวัสดิการที่ดีสำหรับเขานะครับหลายๆที่ มีพนักงานเยอะนะครับสวัสดิการมันแตกต่างกันท่านก็สามารถปรับให้เป็นสวัสดิการแบบยืดหยุ่นได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง
อืม
อย่างเช่นสวัสดิการสำหรับคนมีครอบครัว
อา
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนไม่มีครอบครัวเยอะ
ครับ อืม
เขาก็เอ๊ะจะทำไมฉันจะได้ฉันจะได้บ้างก็ก็ลองปรับให้มันยืดหยุ่นนะครับเหล่านี้มันก็จะทำให้
อืม
คุณภาพชีวิตของลูกจ้างดีขึ้นนะครับสถานประกอบกิจการท่านก็จะได้รับ การยกย่องชมเชยนะครับแล้วก็จัดมาตรฐานในระดับที่ดีนะครับ ท่านก็จะสามารถขับเคลื่อนและก็ไปแข่งขันทางการค้าในอนาคตได้เหล่านี้หลายๆบริษัทรวมๆกันก็จะส่งผลให้ประเทศเราเนี่ย
ครับ
ก้าวหน้านะครับเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไป
ครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับผม
คุณพนมพร อ่า ชวนอุดมนะครับ เป็นสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิษณุโลกนะครับ คุณผู้ชมแน่นอนอย่างที่ท่านสวัสดิการได้บอกไป การขับเคลื่อนแรงงานเองเนี่ย เราต้องทำให้เหมือนกับเรา อ่า เขาเรียกว่าดูแลกันเป็นคนในครอบครัว ยิ่งให้ความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ย เขาก็โอ้โห ต้องบอกว่าแรงงานเองทำงานถวายหัวเลยนะ นะฮะ จริงๆนะครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ รายการของเรานะครับ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนเนี่ยไปติดตามเรื่องราวอะไร อย่าลืมพบกันครับ วันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ